เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย RYUKA Infinity RK สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับผม คันนี้สวยๆเลยนะฮะ ขับสนุกด้วยนะ สีเดิมเลยนะครับ จากโรงงานนะ เครื่องเดิมนะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมสวยๆเงาๆแบบนี้เลยฮะ ดอกยางนะครับ หน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ คันนี้สวยๆเลยนะครับผม คนตัวเล็กก็ขับได้นะครับ คนตัวไม่สูงก็ขับได้นะคันนี้นะ ขับสนุกเลย เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับผม ไม่เคยแกะเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับ โซ่สเตอร์สวยๆเงาๆเลยนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม พร้อมขับเติมน้ำมันพร้อมขับเลยนะ มาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย อ่า คันนี้ท่อเดิมเลยนะฮะ เสียงเอาเรื่องพอประมาณเลย คันนี้เปิดเสนอราคาขายถูกๆนะครับผม เปิดอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย